ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ ผมเป็นใครมาจากไหนโปรดไปเปิดฟัง ทางคลิปเสียง วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับ ก็จะรู้ประวัติความเป็นมาว่าอย่างไร เพราะว่าผมเล่าให้ฟังไว้แล้ว ทีนี้เรากำลังคุยกันเรื่อง คำถามน้ำท่วม นะครับ คุยกันมาแล้ว ก็ เกี่ยวกับคำถามน้ำท่วม เราจะเตรียมที่ แล้วก็จะปลูกพืชทนน้ำยังไง และเราก็คุยกันเรื่องว่าคำถามน้ำท่วม แนะนำให้ทำนาบัวหลวง นะครับ ก็คือปลูกพืชน้ำไม่ตายแน่ๆ นะแต่ว่าอนาคตพืชน้ำนั้น อันนี้ผมก็ฝากไว้สำหรับกรณีคนที่เขา อยู่ที่ลุ่มจริงๆ น้ำจะท่วมอยู่ตลอดเวลา นะฮะ ก็ การทำการเกษตรนั้นเราฝืนธรรมชาติไม่ได้ นะครับ คราวนี้ จากนาบัวหลวง ก็จะมาถึงคำถามเรื่อง แล้วถ้าจะทำนาบัวสีล่ะ บัวสีก็มีพันธุ์บัวฝันบัวฝรั่งอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย นะครับ เรื่องนี้ ถ้าเป็นแปลง ที่เราจะขยายพันธุ์เนี่ย ก็เหมือนอย่างกับคันเหมือนอย่างกับการทำนา แต่แทนที่ในหนึ่งคันนา แทนที่เราจะปลูกข้าวเนี่ย เราก็ปลูกบัวสี กอนี้ สายพันธุ์นี้กอนั้นสายพันธุ์นั้นกอนั้นสายพันธุ์นั้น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  เรามีกี่สายพันธุ์ล่ะ นะฮะเราก็เอาไปปลูก และหลักการเตรียมดินก็คล้ายๆกันครับ เริ่มต้นเราเตรียมดิน ไถดิน ตากดิน หมกหญ้า แล้วก็ให้แสงแดดแผดเผา ฆ่าเชื้อทำลายเชื้อต่างๆเสีย ให้หมด นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยน้ำ เข้า พอปล่อยน้ำเข้าเราก็ย่ำ นะครับแล้วเราก็ปล่อยที่ที่ทิ้งไว้ ดูว่ามันมีวัชพืช อะไรหลงเหลืออยู่ไหม ปล่อยให้มันขึ้นมา พอมันขึ้นมาเสร็จเราก็ เอารถนะไปย่ำ อีกสักครั้งหนึ่ง อันนี้ก็คือแปลงรวมพันธุ์ นะต่อจากนั้นเราก็เอาพันธุ์บัว ของเราเนี่ยลงไปปลูก โดยที่ให้มีทิ้งระยะห่างกันสักหน่อยจะเป็นแถวเป็นแนวยังไงก็ สุดแท้แต่ท่าน ไอ้ที่เราปลูกแบบนี้เพื่อให้มัน มีการเจริญเติบโตออกมา และเราก็จะไปแยกหน่อ แยกต้น ออกมานะครับ คราวนี้ อย่างนี้เราปลูก ถ้าเป็นพวกบัวสีเนี่ย ส่วนมากเราปลูกเพื่อการ ขายพันธุ์ นะครับ เวลาเราขายพันธุ์ เราก็ต้องแยกจากต้นแม่มาใช่ไหมฮะ ฉะนั้นเวลาที่เราจะเตรียมดิน ปลูกเพื่อการขายพันธุ์เนี่ย เราก็ต้องมีกระถางก้นตัน ใช่ไหมครับ และดินที่จะปลูกบัวนั้น เราก็เลือก ดินเหนียว นะดินเหนียวดินนาสุพรรณอ่างทองสิงห์บุรีอะไรประมาณนี้ เพราะว่าดินเหนียวมันดียังไง มันจะจับต้นบัวไว้ ไม่ให้ถูกกระแสน้ำพัดพาหรือว่าไม่หลุดลอยขึ้นมานะครับ อ่ะคราวนี้ พอเราเอาดินใส่ ลงไปสมมติว่าเราใส่ไปสัก หนึ่งในสี่ของกระถาง นะครับหรือว่าจะเป็นเศษ หนึ่งในสามของกระถาง เราก็เอาน้ำเนี่ย ใส่ ในกระถางนั้นไปด้วย ขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าขั้นตอนการ หมักดิน ก็หมายความว่าพอเราเอาดินใส่ในกระถางไว้ ตามปริมาณที่ควรจะใส่นะฮะ จะเป็นครึ่งหนึ่งหนึ่งในสามเพราะว่าบางคนเวลาเขาขายพันธุ์เขา เขาเขาเสียดายดิน นะเขาก็ใส่ไปไม่เยอะหรอกเอาแค่ว่ามัน จับ ต้นอยู่ได้ก็โอเคแล้ว อันนี้เราก็เอาน้ำหล่อไว้ วัชพืชที่มันตกค้างอยู่ในดินมันก็จะขึ้นมา ใช่ไหม พอขึ้นมาเราก็ถอนแล้วก็เก็บ นะครับแล้วก็น้ำหล่อไว้ ก็หมักไว้สักประมาณเดือนนึง เก็บวัชพืชออกให้หมด แล้วก็เอาต้นพันธุ์แยกมาปลูก ไอตอนที่ไปเอาต้นพันธุ์แยกมาปลูกเนี่ย นะฮะ ว่าเรา เราเอามาปลูก สิ่งที่ควรจะระมัดระวังคือ ควรจะทำความสะอาด ต้นพันธุ์ นะครับ ควรจะทำความสะอาดต้นพันธุ์ หมายความว่า ไม่ปล่อยให้มีแหนเป็ด แหนใบใหญ่หรือจะเป็นแหนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ให้ติดมา สาลายตะไคร่ หอย มีไหม มีติดมาไหมก็ควรจะมีกระมังล้างต้น ให้สะอาด ก่อนที่จะลงมือปลูก คือยุคนี้เนี่ย ไอ้ภาชนะปลูกมันไม่ยากเหมือนอย่างแต่ก่อน นะครับ ยุคนี้มันเป็นยุคพลาสติก แล้วพลาสติกหล่อน้ำไว้เนี่ย มันก็สบายๆนะเดี๋ยวนี้ไปซื้อมาใบละสิบบาทยี่สิบบาทอะไรก็แล้วแต่ แต่เวลาเขาเอาไปขาย ถ้าจะต้องขนไปทีละกระถางกระถางกระถางนั้น มันลำบากครับ เราก็อาจจะไปเอาต้นพันธุ์จากแต่ละกระถางถอนออกมา แล้วก็รวบรวม พร้อมที่จะ ไปไปปลูกเพราะว่าบัวนั้นเอาไปวาง ไปปลูกถ้าในแค่วันสองวันเดี๋ยวเจ้าของก็ไปปลูกแล้ว หรือจะไปทั้งกระถาง ก็ได้ เรื่องนี้สมัยหนึ่ง แถวบ้าน ทิดบ้วนบางมาสุพรรณบุรีศรีประจัน ก็จะมีคนแถวเมืองนนท์แถวอะไรอะไรที่เขา มีอาชีพขายต้นพันธุ์เนี่ย เขาก็ไปซื้อที่นาสุพรรณแต่เขาไม่ทำนาแล้วครับ เขาก็เอาบัวสีเนี่ยไปปลูก แล้วทุกวันศุกร์ เขาก็เตรียมการแล้ว เขาก็ไปแยกบัวมา หรือบางทีเขาก็ปลูกไว้ในกระถางนะก็รวบรวมพันธุ์บัว แล้วก็ส่ง นะไปที่ร้าน ที่ขายในวันเสาร์อาทิตย์แต่ในปัจจุบันนั้น ไอ้ร้านจำหน่ายขายบัวมันมีไอ้ร้านจำหน่ายขายต้นไม้มัน เยอะแยะไปหมด นะครับนี่ก็เป็นไม้ที่ปลูกแล้ว ไม่ต้องรดน้ำ คราวนี้ไปดูอุปสรรค แล้วก็ปัญหา นะฮะ บัวพวกนี้ จะมีปัญหาก็คือว่า เวลาไปปลูก มันจะต้องมี ปัญหาเรื่องหนอนพับใบ สังเกตดูครับเวลาเราเอาบัวสีไปปลูก บางทีใบแทนที่มันจะเป็นรูปเป็นทรงของมันตามปกติ นะครับแต่ว่าใบมันก็กลายเป็นว่า แหว่ง เพราะมีหนอนกินแล้วตอนระยะใกล้ๆที่มันจะเข้าดักแด้ มันจะกัดใบ แล้วใบเนี่ยมาพับตัวมัน นะแล้วตัวมันจะเป็นวุ้นๆใช่ไหมพืชเนี่ยมันอยู่ในน้ำมันก็ยังไม่พ้นหนอน นะครับอ่าอย่างนี้เวลาเราปลูกบัว นะไม่ได้หมายความว่าเราฉีดพ่นไม่ได้เราฉีดพ่นได้ แต่หลังฉีดพ่นแล้วเราอย่าไปจับไปต้อง นะครับเราก็เอาสารป้องกันกำจัดหนอน ฉีดพ่นป้องกันไว้คือใบมันควรจะสวยงามและใบนั้นก็ พยายามนะมีปัญหาแล้วก็จับใบจุ่มน้ำ และมันเก็บ ใบแก่ นะก็บอกว่าปลูกบัวอย่ากลัวมือเปียกน้ำ เราก็สาวไปถึงโคนใบ และเราก็เด็ดใบเหล่านั้น รวบรวมออกมาเสีย ก็จะทำให้ บัวของเรานั้น มีใบที่สวยงามตลอดเวลาเพราะถ้าคุณไปทำขาย แล้วบัวของคุณ มีใบเหลืองใบ ไม่สวยไม่งามไม่ได้อันนี้ก็ตัดแตกใบออกซะเพราะเดี๋ยวใบใหม่ มันก็จะเกิดมา มีโรคใบจุด ใบจะเป็นจุดแผลสีน้ำตาล อันนี้ถ้าพบก็เอาสารป้องกันกำจัดเชื้อราอย่างเทรนนิวส์ฉีดพ่นไว้ นะ พอสักระยะ นะครับ มันก็หมดฤทธิ์ไปเอง หรือถ้ามันเยอะเราก็เด็ดใบนั้น ทำลายออกไป นะครับอันนี้ก็คือการเตรียมเพื่อที่จะขายพันธุ์เป็นการเฉพาะนะส่วนว่าเวลาปลูกเวลาขายพันธุ์แบบนี้ เวลาปลูกเราจะต้องมีคำแนะนำให้กับผู้ปลูกเลี้ยง เพื่อความสวยงามด้วยซึ่งเราจะได้คุยกันต่อไปนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร